ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ นี่ค่ะ วันก่อนพวกเราไปซื้อชุดนอนนะคะ แล้วมันไม่มีนะคะ เพื่อนๆกบได้ที่กบได้มา2ชุดเนาะได้มา2ชุด แล้วทีนี้สามีบอกว่า มันไม่เหมือนชุดนอนนะที่รัก <laughs> ก็เลยมาลองดูในแอปนะคะ แอปที่กบไปซื้อช้อปปิ้งบ่อยๆนะ เราก็เลยได้มา กำลังกดสั่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าของมายังไงเดี๋ยวกบมารีวิวให้เพื่อนๆชมนะว่าชุดนอนที่กบสั่งเป็นยังไงนะคะ ชุดนอนที่กบสั่งก็มาแล้วนะคะ เรามาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะว่า เราสั่งแล้วจะตรงปกไหม ของที่ได้จะตรงปกไหมคะ เรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ แกะแบบนี้ กลัวว่ามันจะไปโดน นี่ชุดแรกนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่กบสั่งนะเขามี mark เอาไว้ว่าเป็น กบก็ไม่รู้ว่า อันนี้กบจะเล่าให้เพื่อนฟังว่ากบไม่รู้ว่า ในช่องนั้นอ่ะมันคืออะไรบ้าง ในช่องที่กบ สั่งนะคะกดสั่งนะคะเขาเขียน M ไม่ใช่ X X S S M ใส่ได้กบก็ไม่เข้าใจกบก็เลยคลิก ในช่องที่เขา mark เอาไว้นะคะว่าให้เราเลือกไซส์นะกบก็ mark กบก็คลิกตรงที่ XS S M คือกบก็งงว่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรอ คือมันมีแบบนี้ด้วยเหรอในช่องเดียวกัน แต่กบก็เลยแต่ก็กดสั่งนะเราก็ มาลุ้นกันนะว่าจะใหญ่เปล่านะ โอ้ย อีกตัวหนึ่งกบสั่ง2ตัวนะคะเพื่อนๆ เหมือนกันนะคะเขาก็ mark ไว้ในช่องเดียวกันอีก XS S แล้วก็ M แต่ความดูอันนี้เขาก็แพ็คมาแบบนี้เนาะส่วนอันนี้เหมือนกันนะคะไซส์เหมือนกันเขาแพ็คมาแบบนี้ ตกงงไหม นี่คือ ที่เราสั่งมานะอันนี้เป็น M เหมือนกันแต่ในที่เราสั่งกดสั่งก็คือเหมือนกันนะคะ X X S S นะคะแล้วก็ M นะคะ เรามาแกะกันเลยเนาะ อันนี้ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะรูปหมีภู นี่ ก็โอเค ก็โอเคเพื่อนๆ ถือว่าโอเคนะคะ นี่ ลายน่ารักมาก แล้วก็ โอ้ เล็กไปปะเนี่ย ไม่หรอกมั้ง แล้วก็จะให้เพื่อนๆชม นี่เป็นแบบนี้ ที่รักลุกได้ ถ้าที่รักอยากลุก เอาเป็นแบบนี้ นี่ ส่วนอันนี้สีชมพู เป็นรูปของ แม่วัว เฮ้ยน่ารักเชียวเดี๋ยวกบจะขยับ นี่เป็นแบบนี้เหมือนกัน โอ้ยกางเกงเหมือนตัวเล็ก เลยอ่ะเพื่อนๆแต่กบก็ตัวเล็กนั่นแหละ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เอ้ยน่ารัก ชุบนี่ค่ะ น่ารักไหมคะ นี่แบบนี้ สวยงามกบชอบมากเลยเพื่อนๆนี่คือที่กบสั่งมานะคะ อันนี้เป็นรูปวัว ส่วนอันนี้เป็นรูปหมีภูคุณแม่กับคุณลูกนะคะกบสั่งมา โอเคเดี๋ยวกบก็จะไปทำการซักนะคะเดี๋ยวกบก็จะมาใส่ให้เพื่อนๆชมนะคะว่า ชุดใหม่ที่กบสั่งมาเนี่ยกบใส่เป็นยังไงแล้วกบก็จะเอาชุดเก่าชุดนอนเก่าแล้วกบก็จะใส่ชุดนอนเก่าที่กบมีให้เพื่อนๆชมว่าความแตกต่างระหว่างใหม่และเก่ามันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวกบจะนำไปซักก่อนนะคะแล้วกบจะมาใส่ให้ชมค่ะ ชุดที่หนึ่งนะคะเป็นยังไงบ้าง สวยไหม อันนี้พอดีเลยนะคะอย่างที่กบบอกเพื่อนๆนะคะว่าเสื้อผ้าที่กบสั่งไปมันเป็นไซส์ของเด็กไม่ใช่เด็กวัยทีน วัยทีนก็เป็นวัยรุ่นนะคะ นี่อันนี้ เอามาใกล้ๆให้เพื่อนๆชม นี่ค่ะเป็นรูปแม่วัว นี่ชุดที่หนึ่งเดี๋ยวไปดูอีกชุดหนึ่งค่ะนี่ชุดที่สองนะคะที่กบได้มา เป็นรูปแม่หมีกับลูกหมีนะคะเพื่อนๆน่ารักไหม ตัวนี้จะตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้กบว่า นี่จะเป็นสไตล์นี้ เพื่อนๆเห็นไหมคะช้าไปไหม มองแบบนี้เห็นไหมไกลเกินไปไหม ก็โอเคนะคะเพื่อนๆก็สวยนะคะแต่กบจะให้เพื่อนๆดูนะว่าชุด <laughs> นอนอันเก่าของกบอะ มันแย่แค่ไหนจริงๆกบ ไปหาจริงๆมันมีอยู่ประมาณอยู่5ชุดนะ แต่กบไปเจอแค่2ชุดเดี๋ยวจะไปหาอีกชุดหนึ่งมาให้เพื่อนๆดูมาดูนี่ นี่ชุดแรกนะ จะเป็นแบบนี้ เสื้อ อันนี้เป็นของมิกกี้เมาส์สีชมพู แล้วเป็นกางเกง เพื่อนๆดูออกไหม ว่าไหนข้างหน้าหรือข้างหลัง แล้วสามีกบใส่ได้
ไอ้กูเก่งของอ้ายแม่นบอโอ้ย
ที่รักดูวิดีโอด้วย ไม่รู้สามีกบบอกว่าที่รัก เอาไปทิ้งสักทีเถอะ คือเวลาใส่อ่ะมันเหมือนกับ มันไม่เป็นแบบนี้ไง มันไม่เป็นก้นแบบนี้ไง สามีก็บอกว่า เออ ที่รักเอ้ย ฉันจนมากขนาดซื้อชุดนอนให้เธอไม่ได้เหรอ เมื่อไหร่เธอจะทิ้งสักที แต่มันใส่สบายไงเพื่อนๆ ผ้ามันนุ่ม แต่กบใส่ คือมันไม่มีเบาะข้างหน้าข้างหลังไงคะ กบก็เลย ไม่รู้ว่าไหนข้างหน้าไหนข้างหลังกบก็ใส่ทั้งสองอัน จนแบบมันด่างอะภาษาบ้านเราเรียกมันด่างเนี่ยค่ะ มันด่างนะ โอ๊ย ส่วนขามันอะขาดแล้วอะเพื่อนๆ คือมันขาดแล้วอะกบก็ยังใส่อะมันกบว่ามันไม่ใช่เป็นแค่กบหรอกกบว่าเพื่อนๆหลายคนก็เป็น ถ้าชุดนอนไหนที่เราใส่สบายอ่ะ เราก็ยังใส่ถึงแม้มันจะขาดเชื่อกบสิเพื่อนๆที่ดูอยู่อ่ะกบว่าต้องเป็นแบบกบแหละ แต่สามีกบไม่ได้คิดแบบนั้นไง อันนี้เป็นผึ้ง อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ขาดเป้าด้วย สามีบอกว่า แล้วเดี๋ยวก็เขาบอกใส่ไปแล้วก็นั่งโอ้ยเป้าเธอมันขาดแล้วทีละ มันก็เหมือนกันนะ มันก็ด่างเหมือนกันทั้งหน้าทั้งหลัง สามีกบเอาไปใส่อ่ะ มันไส้กบไง เอาไปแบบเขาจะเอาไประเบิดให้กบอ่ะ เขาบอกว่ากบเมื่อไหร่จะทิ้งเขาก็เลยใส่ เนี่ยแล้วก็เสื้อเนี่ย แขนมัน เนี่ยค่ะ มันก็ใส่ได้อยู่นะ แต่สามีกบไม่อยากให้ คือ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆกบก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะว่าชุดนอนของกบเนี่ย ตอนนี้กล้องมันเริ่มมืดกบไม่แน่ใจว่าอยู่ๆมันมืดเฉยเลย มันมืดลงไปนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆกบก็เอามาให้เพื่อนๆชมนะว่ามันมืดอะจริงๆ โอเคไม่เป็นไร ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆ ที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปค่ะ รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ